สวัสดีครับท่านผู้ฟังในวันนี้เรามา เรียนรู้กันในเรื่องของการส่งผลของกรรมนะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าเรื่องของกรรมนั้น ที่มนุษย์ ทำกันขึ้นมาเนี่ย ล้วนส่งผล ต่อตัวเราไม่ช้าก็เร็วนะครับ ตามเหตุและปัจจัย ตามสถานการณ์ตามวันเวลา บางกรรมเนี่ย ก็ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ แต่บางกรรมเนี่ยก็ส่งผล ในห้วงเวลาไม่นานนัก นะครับทีนี้ เราจะทำอย่างไร เพื่อให้กรรมดีเนี่ย ส่งผลกับเราได้เร็วเพื่อ ให้เรามี การเจริญขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับเราคงไม่อยากให้ กรรมชั่วที่ทำไม่ว่าจะในอดีต แต่หนไหนเนี่ย ส่งผลต่อเรา นะครับแต่ทางนี้ไม่มีใครหลีกเลี่ยงกรรมได้นะครับ หลักการก็คือ ให้เราหมั่นทำ ทานศีลภาวนาให้สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งการทำศีล ทานศีลภาวนาที่สม่ำเสมอเนี่ย ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่จะดึงพลัง ของกรรมดีเนี่ยเข้ามาส่งผลก่อน ส่วนกรรมที่ไม่ดีเนี่ยที่ เรียงคิวที่จะทยอยส่งผลเข้ามาเนี่ย ก็จะถูกผลักออกไปนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ส่งผลนะครับเพียงแต่ถูกผลักออกไปเพราะฉะนั้น ให้ เราเนี่ย พยายามสั่งสมบุญบารมีให้สม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับ รักษาสภาวะจิต ให้อยู่ในแดนบวกให้สม่ำเสมอ นะครับ กรรมที่ดีเนี่ยก็จะ ส่งผลนะครับให้ท่านอย่างต่อเนื่องนะครับนำให้ท่าน มีความเจริญ ขึ้นนะครับทั้งทางโลก และทางธรรมนะครับสวัสดีครับ